สวัสดีครับพี่น้องชาวพระเครื่องนะครับผมวันนี้กับโยต์เมืองลุงนะครับ วันนี้อยู่กับรายการจับกล้องส่องพระนะครับผมอ่ะ วันนี้ผมมีเหรียญอาจารย์คงวัดบ้านสวนพัทลุงนะครับ รุ่นแรกมานำเสนอนะครับอ่ะจะมาชี้แนะไม่ถึงกับชี้แนะแล้วครับมาจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม เอ่อสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเอ่อท่านที่เป็นเซียนแล้วก็คงจะรู้นะครับผมว่าตำหนิรุ่นนี้อยู่ยังไงนะครับผมเป็นเหรียญที่ราคาไม่สูงนะครับผมแต่มีการปลอมถือว่าฝีมือถ้าเกิดคนที่ไม่ทันแบบว่าไม่ได้จับบ่อยๆนะผมก็จะดูไม่ค่อยออกนะครับ ว่าเหรียญนี้แท้หรือปลอมนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับผมตำหนิคร่าวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูง่ายๆก่อนเลยนะครับผมจุดแรกนะครับ ที่คำว่าครูนะครับผมอ่าที่คำว่าพระครูที่ขอบเหรียญนะครับผมจะมีจุดสองจุดนะครับเพราะสระอูนะครับผม อ่ามันจะเป็นหางขาดหายไปนะครับผมแล้วก็จะมีจุดสองจุดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาแสงให้ดูนะครับ อ่าเห็นสองจุดนะครับผมอ่าสองจุดอ่าเดี๋ยวจะมีลูกศรนะครับผมสองจุดนี้นะครับอ่าที่คำว่าครูตรงนี้นะครับผมจะต้องชัดนะครับผมจะต้องชัดนะครับ แล้วก็ที่สระอูที่สระอูนะครับผมที่คำว่าลุงนะครับ จะมีหางขึ้นมานะครับผม ที่ขอบเหรียญนะครับอ่าให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับจะมีขอบขึ้นมานะครับผม อ่าจะเป็นหางต่อขึ้นมานะครับ ดูคร่าวๆอย่างนี้นะครับผมคร่าวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตรงจุดนะครับ จุดสองจุดนี้นะครับเห็นไหมครับข้างหูนะครับผม อ่าจะมีจุดสองจุดนี้นะครับ ของปลอมน่าจะมีนะครับผมแต่ไม่ชัดไม่คมนะครับ เราต้องดูให้คมนะครับผมอ่าดูให้เป็นเม็ดคมเลยนะครับ อ่า แล้วก็ดูเม็ดตานะครับผมจำเม็ดตาแบบนี้ไว้นะครับ เม็ดตาแบบนี้จำไว้นะครับผม ของปลอมเม็ดตาจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ นะครับ ผมเม็ดเล็กเม็ดเล็ก ๆ นะครับ อ่าดูนี่นะครับผมจำเม็ดตาจำโครงหน้าท่านให้ดีนะครับ จำเม็ดตาจำโครงหน้าท่านให้ดีนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับผม บางรุ่นนะครับ บางเหรียญดีกว่า อ่า มันเป็นบล็อกไม่บางรุ่นพูดผิดบางบล็อกนะครับ จะเป็นบล็อกสายฝนนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ อ่า แล้วแต่จะเล่นนะครับ ผมแล้วแต่ความชอบนะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับ ผมนี่ครับผมเห็นไหมครับจะมีติ่งนะครับ อ่า จะมีติ่งนะครับ ผม ตรงนี้จะมีติ่งนะครับ อ่า ของปลอม อาจจะมีนะครับ แต่ไม่คมอาจจะมีนะ ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ปลอมพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่า แต่คือถ้าเกิดด้านมีด้านหน้าเหมือนกัน แล้วก็มีติ่งตรงนี้นะครับผม อ่ะ เรารู้สึกว่า อ่ะเริ่มเข้าเขาแล้วนะครับผมเริ่มมีเขามีโครงแล้ว อ่ะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ ขอบนะครับผมขอบตรงนี้ครับปลายตรงนี้ครับไอ้รอยยักของเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีคล้ายๆรอยปลิ้นนะครับผมอ่านิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ ของปลอมไม่ปลิ้นนะครับ ผมของปลอมจะไม่ปลิ้นนะครับอ่ะจำตรงนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ว่ารูปร่างเป็นยังไง แต่ก็ให้จำภาพแบบนี้ไว้นะครับ อ่า ดูความคมความชัดนะครับผมของเหรียญนะครับ ดูความคมความชัดไว้นะครับ พื้นเหรียญนะครับ แล้วก็ขอบนะครับผมขอบตัดอ่าพลิกดูฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้นะครับอ่านี่ครับผมจะเป็นแบบคล้ายๆแบบอ่าเดี๋ยวลงกล้องดีกว่านะครับ อ่าจะตัดแบบนี้นะผมก็จากต่อจากจุดเดิมนะครับคือดูขอบตัดก็ต่อจากจุดที่เป็นติ่งตรงนี้เลยนะครับ อืมแล้วก็อีกจุดนะครับผมที่ผมดูนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมอยู่ประมาณเดี๋ยวผมดูนะครับกี่นาฬิกาตรงนี้เอ่อน่าจะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมสิบเอ็ดนาฬิกาอ่ะดูนะครับผม สิบเอ็ดนาฬิกาของเหรียญนะครับ ปุ๊บแล้วก็เอียงเหรียญนิดนึงนะครับผมอ่าเห็นไหมครับจะเป็นนุนจะเป็นคล้ายๆเป็นโค้งขึ้นมานะครับผมเป็นโค้งขึ้นมานะครับอ่า ตรงตรงนี้คือจุดจ่ายตังค์ของผมนะครับอ่าของคนอื่นไม่รู้นะครับของผมคือตรงนี้นะครับผม จะเป็นขอบขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆเป็นเนินขึ้นมานะครับอ่า ประมาณนี้นะครับผมการดูเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวผมดูแบบนี้นะครับผมท่านอื่นอาจจะดูแบบอื่นนะครับผมก็ดูโดยรวมพื้นฐานนะครับผมของปลอมก็ถือว่ายังถ้าเกิดคนที่เคยจับมาบ่อยๆก็ถือว่ายังไม่ค่อยเหมือนนะครับอ่าแล้วก็อีกหน่อยนะครับผมเทคนิคตรงนี้อ่าตรงนี้ไหมครับตรงนี้จะเป็นหลุมๆนะครับผม อ่าลืมเลยครับผมหมูเหรียญตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับจะเป็นแบบว่าเป็นเขี้ยวๆแบบนี้นะครับผมอ่าผมก็ดูนะครับผมเป็นองค์ประกอบหนึ่งของผมด้วยที่ผมจะดูนะครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อคงเอ่อรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญที่ว่าประสบการณ์ดีนะครับผมเน้นไปทางมหาวุธนะครับเอ่อสมัยนั้นหลวงพ่อคงก็จะมีแบบว่าอยู่ในยุคสมัยเดียวกับสายขออ้อก็คืออาจารย์ปานวัดขออ้ออาจารย์นำวัดดอนศาลาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เป็นเหมือนอาจารย์ปานเนี่ยราคาเหรียญรุ่นหนึ่งอาจารย์นำรุ่นหนึ่งเนี่ยก็ไปหลักหมื่นแล้วนะครับแต่อาจารย์คง เอ่อเป็นพระอาจารย์ที่อยู่ในยุคเดียวกันนะผมปลุกเสกคือแบบว่าถ้าเกิดเห็นอาจารย์นำเห็นอาจารย์ปานก็ต้องเห็นอาจารย์คงนะครับอ่าอย่างอาจารย์คงเนี่ยก็ยังอยู่หลักพันนะครับผมยังจับต้องได้เลยนะครับประสบการณ์ก็ไม่เบานะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ